กายนึกว่าไม่ใหญ่
ตัวใหญ่ว่ะ
มองข้างบนนึกว่าไม่ใหญ่
กูว่ามันใหญ่แล้วเนี่ย สวัสดีครับอยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผมวันนี้ผมพามาดูมะกอกยักษ์ มะกอกตัวนี้นะ
ยังอินโด
แต่ลูกมันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ผมเคยมาเอาเมื่อ ตอนนั้นอยู่ปีอะไรแล้ววะ
ปีกว่า10 ปีที่แล้วอ่ะ
เมื่อ 10 ปีที่แล้วแม่เอาไปขายโลละ40แต่ มะกอกที่เนี่ยแม่ง2 ลูกโล ลูกใหญ่มากปีนี้เดี๋ยวผมจะมาเก็บไปทำพันธุ์กัน
แล้วก็ส่งเบียร์
เนี่ยเดี๋ยวกลับกล้องให้ดู ใหญ่มากคราวที่แล้วที่แม่เอาไปขายผลนะคือซื้อจากที่นี่ไปแล้วไปขายโลละ40 2 ลูกอะ40 บาทมีคนขอพันเต็มเลยแต่ไม่ได้ขยายเพราะว่ามันอยู่ ท้ายสวนเลย
ขายที่
ไม่มีใครดูแลโอเคครับเดี๋ยวพามาดูต้นกันแล้วก็เดี๋ยวลองสอยลงมาให้ดูแต่ลูกมันยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะโอเคเดี๋ยวกลับกล้องแป๊บนึงก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ถือซะว่าเราพามาเที่ยวเนาะพามาดู ต้นไม้แปลกๆเดี๋ยวปีนี้ผมจะเอามันมาทำพันธุ์สองคนกับเพื่อนเนี่ยย้ำมันหลายเที่ยวแล้ว ไม่ได้พันธุ์นะพิงค่อนข้างห่วงพันธุ์อยู่เอาไปเพาะหลายเที่ยวแล้วตายเดี๋ยวปีนี้จริงจังกันมันจริงลูกใหญ่อร่อยด้วยแล้วกินตอน เกือบสุกอ่ะมันออกเหลืองๆนะคราวที่แล้ว มันออกเหลืองๆหน่อยหวานเลยครับอร่อยมากโอเคเดี๋ยวตามดูครับ จริงๆมันคือมะกอกพันธุ์เลย
ตกจากอินโด
มะกอกอินโดมะกอกยักษ์อินโดเลยใช่ไหม ไม่ค่อยได้ยินชื่อเลยวะ
มันจริงๆมันมีมานานแล้วแต่เพียงแต่ว่า ยังไม่มีคนโปรโมท
เนี่ย ปกติมะกอกเขาขยายพันธุ์ด้วยวิธี
พอเม็ด
เพาะเม็ดทั้งนั้นเลยเหรอ
ได้
ต่อให้ทาบตอนอะไรไม่ได้
ภาพได้ ตอนก็ได้นะแต่มันติดช้า
โหแต่ต้นมันสูงขนาดเนี้ย ใครจะปีนขึ้นไปต้นเนาะ เดี๋ยวผมสอยมาให้ดูนะแต่นี่บอกเลยว่าลูกมันยังอ่อนยังเล็ก ผมไปครั้งที่แล้วนี่ เท่ากำปั้นน่ะใหญ่กว่าม่วงอีก เดี๋ยว หาไม้สอยก่อน
ได้แล้วไม้ได้แล้ว
นี่ เดี๋ยวชิมให้ดู เตี้ยๆก็มี ระวังร่วงใส่หัวนะ เนี่ย
เอาตรงไหน
ตรงไหนเนี่ยเตี้ยๆเนี่ย ร่วงใส่หัวกูนี่แหละ บิด นี่ ดู นี่คือยังอ่อน หรือมันใหญ่ได้กว่านี้
ใหญ่กว่านี้
ดูนะ
ต้นก็แก่
กินได้เลยปะ
ได้ไม่มีสารเคมี
เธอสองอันนี้กินลูกเล็กก่อน เดี๋ยวผมกัดให้ดู เช็คก่อน
เช็คที่ฝุ่นหน่อย
ผมเคยเอาไปมันใหญ่กว่านี้สองลูก3 ลูกโลอ่ะเดี๋ยวกลับกล้องแป๊บครับ อันนี้มันยังอ่อนนะเดี๋ยวพามาอัปเดตเรื่อยๆดีกว่าอีกกี่เดือนมันถึงจะใหญ่เต็มที่อ่ะ
2 เดือนได้มั้ง
โอ้มันนานขนาดนั้นเลยเหรอ
คือมันโตช้า
ดูนะ อืม ฮะ
เปรี้ยวไหมไม่ค่อยเปรี้ยวแล้ว
เออแต่มันไม่ค่อยเปรี้ยวอ่ะ
ลองดูเนื้อลองดูเม็ดมันเข้าไผ่อะ
ฮะ
เม็ดมันเข้าไผ่อะ
ข้าวไผ่คือ
คือถ้ามันเป็นแกนมันนะ
เป็นซังอะเหรอ
ถ้ายังแสดงว่าอ่อนอยู่
เดี๋ยว ยังกัดไม่ถึง
<laughs>
อือหือ เออแต่มันใหญ่กว่านี้ได้อีกยังแข็งอยู่เลย
มันแข็ง
มีอยู่นะ
เฮ้ยพอได้ ยังไม่แก่เท่าไหร่
เริ่มมาเอาไปเพาะได้นะ
แล้วถ้ามันไม่เป็นสังก็เพาะไม่ได้
หมายถึงเป็นซังคืออย่างเงี้ยนะ
ให้มันเป็น
ใช่ป่ะ
ให้แกนมันแข็งๆถึงจะเพาะได้ที่เคยเพาะนะ ตอนนี้มีอยู่ใครปลูกอยู่วะ ไอมอนปลูกตายหายไปแล้ว
อืมของกูเราแรกรอดรถไถครับ อืม แต่กูว่ามันกินดีกว่ามะกอกในรถเข็นนะ
ดีกว่า มันออกหวานนะมันไม่เปรี้ยวนะ
อืม
ออกหวานออกมันนะ
ถ้าคือมันไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดแบบมะกอกกันเนี่ย ปอกเปลือกหน่อยเนี่ยมันแค่จะแข็งตรงเปลือก
เปรี้ยวตรงเปลือก ถ้าเนี้ยมันเปรี้ยวตรงเปลือก
อืม
ตัวเนื้อมัน
ฮะลองลอกกัน
หวาน
อืม เปลือกหวานเลยฮะเอ้ยเนี่ยไอเนื้อหวานเลยข้างในเอาเปลือกออก อ่อนจริงดูดิ คือข้างในมันไม่ได้แข็งแบบ
ยังเฮ้ยเดี๋ยวนั้นจะลองเอาไปนี่ดู
อืม กินก่อน
กินเขาเก็บเม็ดไว้
พอเม็ดกี่ปีถึงลงปลูกได้เนี่ย
โอ้ยไม่กี่เดือนเอง
เดี๋ยวรอดูนะครับช่องไร่คำกวี จะมีมะกอกยักษ์อินโด อีกตัวหนึ่ง สำหรับคนชอบมะกอกนะผมว่าแม่งเต็มปากเต็มคำดิ
สะใจ
อืม
เคสยังเต็มมือเลย
ดูนะ นี่ยังอ่อนอยู่นะ
ยังอ่อนอยู่เลย
ไอ้อะ
ถ้าต้นสาวยิ่งใหญ่อันนี้ต้นมันแก่
อือหือ ต้นนี้กี่ปีอะ อ่ะกลับกล้องไป6 ปีอ่ะ โหกี่เมตรแล้ววะเนี่ย
นั่นยอดมันหักมาทีแล้วนะ
อืมตอนแรกมี2ต้นไม่ใช่เหรอ
มี5 ต้นปลูกไว้5 ต้น
ตาย
ฟ้าผ่าไป2
อืม อร่อยครับ ผมเป็นคนไม่ได้ชอบกินเปรี้ยวมากนะ ยังกินได้นะ เออกูว่ามันอร่อยดีนะถ้าเอาเปลือกออกเนี่ยแบบ อาจจะไม่ติดเปรี้ยวเลย
หวานมัน
นะเนื้อข้างใน นะ
กินกันแบบบ้านๆมีดไม่ต้องใช้
อืม
ป่าคนสวน
จริงๆอะกูเป็นคนกินเปรี้ยวไม่ค่อยได้ด้วยฟันกูก่อนหมดแล้ว
โอ้ ก่อนนี้ รดน้ำนะเจอมะม่วงเปรี้ยวนะ
อืม
หยิบเด็ดกินเลย ฟันแทะ นะ
เก็บเม็ดใช่ไหมนะ
เก็บไว้ แก่ไปมันก็ไม่งอกนะ
เนาะ
เคยที่เคยมาเก็บกับเขาอะ
ชอบตรงที่เนื้อมันเยอะนั่นแหละ
ใช่เนื้อมันเยอะกว่า
จริงๆเม็ดนิดเดียวเองอะ
ถ้าตามรถเข็นอะ
เม็ดเบิ่มเลย
เม็ดมันใหญ่ เนื้อมันน้อย
เรื่องของเรื่องคือลูกแม่งใหญ่อะ
ขนาดใดอยู่ เอาอีกเปล่า
เอาไปฝากเมียสัก2 ลูกเลย
เอาละ
เฮ้ยแต่อร่อยว่ะ
ต้นมันแก่มันต้องมี มันได้ช็อตต้นสาว
ช็อตตอนนี้ไม่ได้แล้วมันตายห่าแล้วมันตาย ต้นงั้นนั่นเนี่ย เดี๋ยวปีนี้ผมจะทำพันธุ์แน่ กูเคยกินตอนมันสุกอะหวานด้วยอันนั้นอะ
เนื้อเหลืองแล้วนะ
อันนั้นเนื้อเหลืองไม่ได้ชอบเป็นมะม่วงอะ รอเลยครับใครอยากได้ มะกอกยักษ์ อร่อยด้วย แต่อย่าเพิ่งโทรมานะ <laughs> โทรมาตอนนี้ลูกยังไม่สุกดี เฮ้ยแล้วมันไม่มีลูกไอ้เนี่ยต้นเล็กๆขึ้นใต้ต้นมั่งหรอ
ตกมาไม่เคยขึ้นเลย
ค่อนข้างห่วงพันธุ์เหมือนกันนะ ครับ อะไร
มองไกลๆนึกว่าไม่ใหญ่
ตัวใหญ่ว่ะ
มองข้างบนนึกว่าไม่ใหญ่
เออ กูว่ามันใหญ่แล้วเนี่ย แต่ยังไม่ได้มันยังไม่ออกเหลืองอะ ฮะ
ยังสู้ที่เคย
เนี่ย ใช่
เก็บไม่ได้ สามลูกก็ล้นมือแล้ว
นะครับ มะกอกยักษ์อินโดโอเคครับวันนี้พามาเที่ยวสวนสุวรรณพันไม้นี่เป็น พืชอีกหนึ่งตัวเนาะที่อยากทำแล้วก็ มะขามแดงอ่ะ
ขามแดง
มะขามแดงนี่เขาเข้าท่ามากเลย
เดี๋ยวขอต่อก่อน
มะขามฝักข้างในเป็นสีแดงทำน้ำมะขามนะผมว่าสีมันสวยมากเลยโอเคครับวันนี้พามาดูมะกอกยักษ์อินโดเนาะใครสนใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจไว้นะเดี๋ยว <coughs> มีพันธุ์พร้อมจำหน่ายเมื่อไหร่เดี๋ยวผมลงโพสต์ในชุมชน รสชาติดีมากแล้วก็ลูกใหญ่ได้น้ำได้เนื้อมากเลยครับ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวติดตามรับชมกันในช่องเนาะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ